น้ำพึ่งเอ้ย
จ้าพ่อ
เพื่อน
พ่อ
ฮะ
มีอะไรเหรอ
คุณนันน่ะคุณนันหายไปจากบ้านน่ะ
เมื่อไหร่พ่อ
เอ๊ะจะเป็นเมื่อคืนนี้หรือไงก็มีใครรู้นะนี่พ่อตีโอบกันไปหาจนทั่วยังหาไม่เจอเลย เออ
ตายจริง คุณนัน เออ
เออ
แม่ก็คิดเหมือนลูกนะ คนดีน่ะ พระย่อมคุ้มครอง
เออ แม่จ๊ะ เพิ่งคิดว่าเพิ่งจะไป
แล้วเรื่องนั้นนะฮะ ลูกจะทำใจยังไง
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่ คุณนันยังเด็กนะและแกก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรด้วย
ฟังที่เขาเล่าอะนะ รู้สึกว่าเขาเนี่ยเข้ากับคุณเตือนอะไรนั่นน่ะได้เป็นปีเป็นครุยใช่ไหม
นั่นเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่เป็นฝ่ายชักนำมาจ้ะแม่
ก็ดีเหมือนกันนะ ที่ลูกจะไปบ้านคุณเทิดน่ะ คนเราไม่ยามทุกข์ยากไม่ทิ้งกันนะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วพี่วานเนี่ยจ๊ะ
อืม ฉันว่าจะถามคนแถวๆนี้ดูสักตั้งหนึ่งนะแต่เดี๋ยวฉันขอพักเหนื่อยสักเดี๋ยวนะ
อืม จ๊ะ
แม่จ๊ะ ถ้างั้นฉันไปเลยนะ
พี่วาน
จ้ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีนะฮะ
อืม เราก็ต้องช่วยกันให้สุดความสามารถเลยนะ เรามีอะไรก็ไปช่วยกันแล้วกัน
จ้ะ
นะ
โถ่เอ้ยครู แต่แค่เด็กแก่นแก้วคนนึงหนีไปจากบ้านน่ะไม่เห็นจะน่าห่วงตรงไหนเลย ลูกของเขาอ่ะเดี๋ยวเขาก็ตามกลับมาเองอ่ะ
ครูใหญ่พูดเหมือนคนไม่มีน้ำใจ
ครูก็เลือกคนที่จะให้น้ำใจกับเขาสิ นี่ก็ทำกับครูสารพัดเลย แล้วครูก็ยัง เข้าใจ ผมเข้าใจ
ฉันเสียใจค่ะครูใหญ่ ครูใหญ่เป็นคนดีในสายตาของฉัน
แต่ว่าผมก็ยังไม่สามารถเอาชนะใจครูได้ และความดีจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ
เออ ขอโทษนะคะคือฉันไม่มีเวลาแล้วจริงๆ
โชคดีนะน้ำผึ้ง
นาย
ฉันขอบใจเธอมากนะน้ำผึ้ง ไอ้ลูกชายฉันไม่น่าจะสร้างความเดือดร้อนให้ใครต่อใครเลย
ถ้าฉันคิดมาอย่างที่คุณเทิดพูดฉันคงไม่มาหรอกค่ะ เรามาปรึกษากันดีกว่าว่าจะตามคุณนันได้ที่ไหน
ฉัน
มาแล้วครับ มาแล้วโอ้ ใช่เรื่องแล้วครับนาย
เออ คุณนันอยู่ที่ไหนเหรอ
โอ้ผมมาเจอคนขุดหน่อไม้ในป่านู่นครับเห็นเขาบอกว่ามีชายสองคนถือปืนแล้ววิ่งไล่เด็กเข้าไปในป่าผมถามถึงเรื่องเสื้อผ้ารับรองไม่ผิดตัวแน่ครับ
ใช่แล้วครับนาย ไอ้ไอ้ทีนี้ไอ้สองคนน่ะสิครับนาย
เห็นเขาบอกว่าเป็นคนของไร่เสียทรงยศครับ
ได้จริง
เสียทรงยศเลย หลายครั้งแล้วนะ ที่ฉันตัดสินใจไม่เอาเรื่องมัน
แต่ผมว่าคราวนี้นะ เราเอามันไว้ไม่ได้หรอกครับแต่ผมจะไปตามพวกเราก่อน
ไอ้หอมไป
ครับนายครับ
เออคุณเทิดคะ
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันต้องไปพบเสียทรงยศอีกครั้งหนึ่ง
อืม เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไก่ป่ามีเป็นร้อยเป็นพันไง มือปึงสังพวกมึงจริงไหมอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ย ฮะมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้เครื่องยาจริงของว่าเนี่ยมันต้องผสมไก่ป่าถ้าไม่ผสมไก่ป่ามันก็ไม่มีผลว่าก็ยังล่มเพล่มเพอยู่อย่างนี้เข้าใจไหม ว่าพยายามแล้ว พยายามเล่นไก่บ้าง ไก่ตองไก่ตุง ยกเว้นแต่ไก่หลงเท่านั้นที่ไม่มายุ่ง มันก็เหมือนเดิมบ่อละโอ้ยเหี้ยว เอาจากนี้ มึงพยายามไปแก้ตัวอีกทีหนึ่งสองคน เข้าไปหาไก่ป่าให้ได้ ถ้ามึงไม่ไล่ไก่ป่ามันต้องกลับมาหากูเห็นนะ
ครับเสีย
เฮ้ย อะไรวะ
ถูกแล้วครับเสีย
ทำไมมีอะไร
ไอ้เชิญมาครับ
ฮะ เฮ้ย หยุดอยู่แค่นั้น ถ้าลึกก้าวเข้ามาอีกก้าวเดียว พวกลึกทั้งหมดจะเจ็บตัว เฮ้ยลุยเฮ้ยลุย ลุย ลุยมาทีไว้
อย่านะอย่านะอย่า
เฮ้ย ไอ้ไอ้ท่าน
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสีย
อย่านะ
ปืนเสีย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะจะ ปึ้งปึ้ง ต้องทำไมต้องใช้ ใช้ปึ้งด้วย มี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 อะไรก็พูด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 กันลีๆก็ไร
ไอ้ทรงยศ
จะจ๋า
บอกสิ
จะจ๋า
ลูกชายเขาอยู่ไหน
บอกเฮ้ย ลูกลูกชายอะไร ลูกชายใคร ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องจริงๆลูกชายไม่รู้เรื่องจริงๆ
อ๋อ นี่รู้ไม่รู้เรื่องเหรอไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเหรอ
โอ้เสีย ก็เด็กตอนที่ผมไม่เห็นตอนที่ไปยิงไก่ป่าไงล่ะครับ
เห็นไหมครับไม้ นี่ลูกน้องมาสารภาพออกมาแล้วแสดงว่าต้องเป็นพวกมันแน่ๆเลยครับไม้
เสียทรงยศ ตลอดเวลาที่เสียคมมารังควานฉันน่ะ ฉันไม่เคยโต้ตอบเลยนะ แต่คราวนี้เป็นคุณนันฉันยอมไม่ได้
นายครับ ผมว่าเจียนมันดีกว่าครับนาย
เฮ้ยยิ่งทำรถดูเลยยังไงก็ไม่ทำให้เจียน มากำลังหายาบำรุง
ไม่ยอมให้เจียนเหรอไม่ยอมให้
ไม่
ไม่ยอมให้เจียนเหรอ เอามันจะไปจะไปไหน
โอ้ย เฮ้ย เออ ว่าไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุยทีลุยลุยลุยเลยลุย เฮ้ยเสีย ตัวท้ายตัวมันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ถ้าลือไม่พูดความจริงนะ ความไม่ตกแน่
โอ้ยสบายเลย ปุ๊บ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 ความจริงจริงๆอย่าอย่าอย่า อย่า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  พูดอย่างนี้นะ ว่าให้ลูกน้องว่ามายิงไก่ป่า ไม่เคยทิ้งไก่ป่าแล้วมาเห็นเด็กวิ่งไปจริงๆไม่เด็กแล้วมันมาบอกว่า นะมันจริงไก่ป่าไม่ได้ว่ายังจะเตะมันเลย ว่าพระใจมันไปยังมันจะไม่ทางไปที่สมา ว่าสาบันได้เลยที่พวกนี้เป็นความจริงคราวนี้ว่าไม่ได้บอกกดประเทศไม่มีมุสาวาทาเว ทุกเรื่องจริงจะเอาว่าไปตัดหัวก็แห้งที่ไหนก็ได้
พระพัน
จะเอาว่าทำบางที่ไหนก็ได้ให้ออกไปให้มาไกลๆให้แค่นี้แค่นี้ตกน้ำบ่อแปมให้ไปโรงแรมแล้วไม่มีแอร์
ให้มันพูดออกมาให้ได้ดิ
ให้ไปไหนก็ได้ไม่มีวัสดุอะไรอย่าล้อเลยนะ
เอาเลยนะ
อย่าล้อเลยนะ
เราผ่านเอาเลย
ให้ให้เดี๋ยวว่าไม่กล้าหลดน้ำนะว่าน้ำไม่แข็งนะว่าไม่น้ำไม่เป็นนะอย่าให้วัวโดดน้ำเลยอย่าให้วัวประมาณเฮ้ยกระโดดก็แล้วมา เฮ้ยให้รอเลยอุ้ยมันว่ายไปถึงนู่นแล้วลูกน้องมันไม่รอวัวเลยแล้วใครจะเอาของวัววะ
รับผ่านให้มันพูดออกมาสิ
อย่านะอย่านะวัวหมาจนตกแล้วนะไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองสิวัวไม่ยอมหรอกลองวัวไม่ยอมเลยลองลองไป
อย่าเป่ามาเลย
นายครับมาแล้วครับนายครับผมตามคนงานมาครบแล้วครับนาย
เท่านี้เหรอ
ครับ
อืม สปันช่วยจัดการทีนะ
ครับ เอาพวกเราขอความร่วมมือแยกย้ายการหาตามจุดที่บอก ช่วยกันอีกครั้งหนึ่ง ไป
เอาอย่าย้ายกันอย่าย้ายกัน
ไปเลย
อย่าย้ายกัน
นาย ไอ้เรื่องเสี่ยสองยศน่ะ ไม่ใช่เขาแน่นะ ฉันไม่ติดใจสงสัยหรอก
เออ คุณเทิดคะ ว่าจะมีปัญหาตามมาทีหลังหรือเปล่าคะเพราะว่าเราเข้าไปบุกในไร่เขาอะค่ะ
มันไม่กล้าโวยหรอกครูมันทำกับเราไว้ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
คง
จริงครับผมว่าคราวนี้มันคงเข็ดไปอีกนานครับนาย
อืมนายอ้อยว่าเราลองกลับไปดูที่บ้านก่อนดีกว่าเผื่อว่าคุณนันน่ะจะกลับมาแล้วก็ได้
เออ
ไป
เอ้ยหอม
ครับนายครับ
เดี๋ยวก่อน เองไปส่งครูน้ำผึ้งที่บ้านนะ
ครับนาย
เออแต่คุณเทิดคะ
ไม่เป็นไร ถ้าหากว่า ฉันพบแต่นั่นแล้วก็ ฉันจะบอกให้เธอรู้ นะ
ไปเลยครับครู
เบาๆช้าๆก็ได้ลูกเดี๋ยวติดคอ
โอ้ยนี่ปล่อยก็เถอะไม่ยอม เนี่ยตั้งแต่เช้าจนค่ำนี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยไม่เป็นลมสักกลางทางก็ดีแล้ว
เออแล้วพี่ไปเจอกันที่ไหนล่ะ
นี่หน้าบ้านนี่แหละ
เหรอ
ฉันเอ้ยนำออกมาจากป่าเห็นบ้านนี้อยู่ใกล้ที่สุดครับ
เออ
มันก็เลยตรงมาครับ
เออขอบคุณช้าๆลูกช้าๆเดี๋ยวติดคอ เออ ไม่มีอะไรหรอกลูกกินต่อไปเถอะกินต่อไปจ้ะ ไม่มีอะไรหรอกใจเย็นๆ
แม่คะ คุณนัน
คุณนันทอง
คุณนัน คุณนัน คุณนันไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ครับนันไม่เป็นอะไร
ขอเพียงคุณเทิดไว้ใจฉัน เชื่อในความบริสุทธิ์ใจของฉันที่มีต่อคุณนันลูกชายของคุณ พรุ่งนี้ฉันจะพาเขามาคืนให้คุณ คุณนันกำลังว้าวุ่น ฉันคิดโดยไม่ได้เข้าข้างตัวเองว่า ฉันถูกคุณนันคิดว่าคงเป็นที่พึ่งได้ไม่มากก็น้อย ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณนันกลับไปหาคุณ ด้วยสภาพจิตใจที่สมบูรณ์เหมือนเดิม น้ำผึ้งค่ะ
นาย นายไปรับคุณนันได้แล้วจ้ะ
โล่งใจไปที คุณนันเนี่ยแกรักครูน้ำผึ้งจริงๆนะครับนาย
เออนายครับนายจะทำไงดีครับเนี่ยผมไปชวนคุณนันแกตั้งหลายครั้งแกไม่ยอมกลับท่าเดียวอะครับ
ปล่อยเขา ลูกเต้า เลี้ยงได้แต่ตัว แต่จิตใจมันเลี้ยงไม่ได้
ไม่ยอม เด็กคนนี้น่ารักนะ ช่างพูดด้วยเลย
อ่ะ เข้ามาที่จ้าพวกคุณเข้ามาเลย
โอ้โห ดูแต่งตัวสิ เพิ่งมันเข้าใจนะเนี่ย เออเข้ามาลูก เออเออเออ
เออดูครับ แต่งเนื้อแต่งตัวให้เออ
คุณนันคะ ถ้าคุณนันไม่กลับไปหาคุณพ่อคุณนันจะไปอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
นันอยู่ที่นี่ก็ได้ ยายกับตา ให้นันอยู่นะครับ
พ่อคุณ ฉันพูดจาฝากเนื้อฝากตัว
อ้าวๆอ้าวอ้าวนี่ไม่ยอม
น่าสงสารจริง
คุยกันอยู่ดีๆเนี่ย ร้องไห้ละอ้าว
คุณนันคะ พวกเราทุกคนเต็มใจให้คุณนันอยู่แต่ว่าคุณนันต้องกลับไปหาคุณพ่อก่อน
พ่อต้องดุนัน ตีนันแหง่แหง่
คุณนันก็ต้องเข้มแข็งสิคะ คุณนันจะต้องกล้าสู้กับความจริง คุณนันต้องเหมือนกับคุณพ่อ ฉันดูคุณนันไม่ผิดใช่ไหมคะ
แต่ว่า นัน
อืม เอาอย่างนี้ไหมคะ ฉันจะไปเป็นเพื่อนคุณนันเอง
จริงๆนะ และครูน้ำผึ้งต้องอยู่กับนัน อย่าทิ้งนันไป นะ นะ
อย่าเป่ามาเลยมนต์รักอสูร
แกสร้างความลำบากให้พ่อคนเดียวไม่พอ แต่ยังทำให้ทุกคนเนี่ย พลอยลำบากแล้วก็วุ่นวายไปกับแกด้วย เพราะแกเป็นเด็กดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเองตลอดเวลา แกไม่เคยฟังคำสั่งพ่อ ยิ่งพ่อรักแกมากแค่ไหน ตามใจแกมากแค่ไหน แกยิ่งเอาแต่ใจมากขึ้นเท่านั้น นับแต่วันนี้เป็นต้นไป พ่อจะรักแกด้วยไม้เรียว กอดอก หันหน้าไปทางโน้น นั่น
ครับพ่อ
แกผิดไหม
ผิดครับพ่อ
แล้วแกจะทำตัวเป็นเด็กดีได้ไหม
ดีได้ครับพ่อ นั้นสัญญากับพ่อครับ
เอาละ พ่อจะเชื่อสัญญาของลูกผู้ชายนะ และจำไว้ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้ายที่พ่อลงโทษแก จำไว้ที
อย่านะ
คุณนัน
น้ำผึ้ง ทำไมทำอย่างนี้
ฉัน ฉันทนเห็นคุณนันเจ็บไม่ได้
คุณจะเพิ่งเจ็บมากไหม
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันเจ็บแทนคุณนันได้ คุณนันเป็นลูกผู้ชายคุณนันต้องเข้มแข็ง อดทน ไม่ร้องไห้นะคะ
น้ำผึ้ง น้ำผึ้งออกไป
คุณเทิด ฉันขอเถอะฉันไม่เคยขออะไรคุณเลยครั้งนี้ฉันขอเถอะนะคะ
เพราะอะไร
เพราะฉันรักคุณนัน ฉันสงสารคุณนันค่ะ
เอา ฉันจะยกให้ เธอจะจัดการยังไงก็ตามใจเธอ
คุณนัน คุณนันคะ คุณพ่อยกโทษให้คุณนันแล้ว ต่อไปนี้คุณนันจะต้องเป็นเด็กดีนะคะ
ครับ นันจะเป็นเด็กดี แต่ปูน้ำผึ้งรักนันจริงๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันรักคุณนันค่ะ
งั้น กูน้ำผึ้งอย่าไปนะครับ อยู่กับนันที่นี่
ไม่ไปไม่ได้แล้วค่ะคุณนัน ฉันหมดสัญญากับคุณพ่อคุณนันแล้ว ฉันไปก่อนนะคะ
ไอ้ห้อง
ครับไปครับ
ไปเอาเหล้าในลังมาเดี๋ยวนี้
ได้ครับไปเดี๋ยวนี้ครับ
สงสัยนายเมาเช้าเมาเย็นแน่เลย
เฮ้ยมันต้องมีทางออกสิวะ
ฉัน ลาก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งไปครับ อย่าทิ้งกลับไป แม่น้ำผึ้ง แม่
คุณนัน คุณเรียกฉันว่ายังไงนะคะ
แม่น้ำผึ้ง แม่ครับ แม่น้ำผึ้ง แม่ แม่ อยากมีแม่ ช่วยเป็นแม่ให้ฉันนะครับ
จ้ะ ลูกนั้น
ใจโยก แม่ครับ นาน นาน
เป็นอะไรเหรอคะ
ใจหิวข้าวครับแม่
คุณนันครับลุงก็หิวข้าวเหมือนกันครับ
อ้อยก็หิวจ้าคุณนัน
ผมก็หิวเหมือนกันครับ
เฮ้ยเอากินข้าว กินข้าว
กินข้าว กินข้าว กินข้าว
คือ คือ ผัวก็หิวข้าวจ้ะ
รูปร่างดูร่างร้ายรุงรัง ภายนอกเพียงชิงชังชั่วช้า เชกสัตทิมรณังนฤโท สาธุชนนั้นอา เลิศด้วยดวงใจ
โอมเอ่ย อย่าเป่ามาเลยมนต์รักอสูร รักยิ่งเพิ่มพูนเปี่ยมโคตรเขินเลินสลาย รังสีอสูรบ่สดใส ที่จำผิวนอกแต่ใน ของเนื้อนพคุณ
ดวงใจ ผูกอยู่ภายในความรักแน่นหนา รักเทพธิดาแผ่เมตตามาเปรียบบุญ นางฟ้าองค์ไหนไม่นำหนุน โอ้ความรักดังอรุณรุ่งฟ้าแล้วมาสูญสิ้น
สายลมกระซิบมา เบาๆ
พัดเอากลิ่นเนื้อเจือบางบาง
มนรักแววรางรางไม่จางจากใจให้ทวี
สวยเอ่ยเทพธิดาลาวัน
สัมพันธ์ อสูรทูลเทวิน
มนรักดังเพลงพินพื้นดินอาบแสงทองผ่องพัน โอมเอ่ย เป่าผ่านไปเลยมนรักสลาย ขอรักหญิงชายรุ่งเรืองคล้ายดาวสวรรค์ ความรักอันแท้อย่าแปรผันเปรียบรังสีแรมแจ่มจันทร์เช่นกันมนรักอสูร โอมเอ่ยเป่าผ่านไปเลยมนรักอสูร
พูดกันหยาบๆดีกว่า แม้แต่หมามันยังหวงลูกหวงเมียของมัน